สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็ล้อมรั้วคาวบอย 3 ชั้นไว้แล้ว ด้านข้างเป็นรั้วลวดหนามค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมสร้างบ้านได้เลยค่ะ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ มีทั้งหมด 3 แปลง ราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 1,290,000 บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย สาธารณูปโภคพร้อมนะคะ น้ำประปาต่อไว้เข้าแปลงที่ดินให้ทุกแปลงแล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าเป็นไฟฟ้าขยายเขตให้เรียบร้อยเลยค่ะ ที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ แถวนี้อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายเลย ด้านหน้านะคะ ติดถนนหินคลุกสาธารณะกว้างอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรเลยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้าน ขับรถไปมาตลอดเลยค่ะ สามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางด้วยกัน ในที่ดินเรานะคะ มีประตูรั้วทุกอย่างไว้พร้อมเลยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของที่ดินก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านสวนกัน มาปลูกต้นไม้ทำสวนมาเป็นบ้านพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือว่า เป็นบ้านของชาวบ้านด้วยนะคะ ก็กระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบแปลงที่ดินเราเลยค่ะ วิวโล่งกว้างนะคะ แถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 3 แปลงค่ะ ใน 3 แปลงนี้มีอยู่แปลงหนึ่งนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำในที่ดินค่ะ เราก็สามารถนำบ่อน้ำนะคะ มารดน้ำต้นไม้เลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ อันนี้แปลงที่ 1 นะคะ ส่วนแปลงที่ 2 ที่มีบ่อน้ำคือแปลงนี้ค่ะ อยู่ตรงกลางนี่ตรงที่ดิมชี้อยู่ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ หรือว่าถ้าใคร ไม่ชอบแปลงที่มีบ่อน้ำเราก็มีแปลงที่เป็นที่ดินทั้งหมดเลยค่ะ เนื้อที่ 2 เต็มเนื้อที่ 2 ไร่ให้เลือกเลย แต่ละแปลงนะคะ ก็ต่อน้ำประปาเข้าทุกแปลงให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะ บางส่วน ที่ดินเป็นที่เนินค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 30 เมตรเลย นี่ค่ะ แปลงนี้เป็นบรรยากาศแปลงที่มีบ่อน้ำนะคะ ก็จะมีน้ำแบบนี้เลยทั้งปีเลยค่ะ ไว้เลี้ยงปลาก็ได้ ทำสวนทำการเกษตรรดน้ำต้นไม้ได้เลย ไม่ต้องเสียเงินขุดบ่อเพิ่มเติมเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นถนนหินคลุกสาธารณะด้วย ที่ดินหลักเขตหลักหมุดมีครบทุกจุดเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ วิวโล่งกว้าง บรรยากาศดี อากาศดี การเดินทางก็สะดวกสบายเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ด้านหน้าของแต่ละแปลงนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 60 เมตรเลย ความลึกของแต่ละแปลงอยู่ที่ 50 เมตรค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ นี่ก็มีชาวบ้านขับรถผ่านไปมาตลอดเลย เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ มาสร้างบ้านได้เลย หรือว่าจะมาปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรก็ได้ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ แถวนี้ไม่เปลี่ยว มีรถของชาวบ้านค่ะ ขับผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ ดินในที่ดินก็เป็นดินดำเลย จะปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ จะขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้ อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้าน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เราทำไว้ให้เสร็จสรรพในที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่แล้วค่ะ ห่างจากถนนสายหลักค่ะ หมายเลข 3273 นะคะ อยู่ที่ 4 กิโลเมตรค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินอยู่ที่ 86 กิโลเมตร จากอบต.เขาขลุง วัดไผ่สามเกาะ สถานีอนามัยนะคะ อยู่ที่ 4.5 กิโลเมตรค่ะ จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตลาดนัดร้านค้าอยู่ที่ 4 กิโลเมตร จากโรงเรียนบ้านห้วยยางนะคะ เป็นถนนสายรองอยู่ที่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 1,290,000 บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เงียบสงบ ลมพัดเย็นสบาย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ ลักษณะนี้อยู่ติดต่อ 087 006 0727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะได้เลยนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ โฉนด นส4จ คุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าล้อมรั้วคาวบอย 3 ชั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถเข้ามาปลูกต้นไม้ มาสร้างบ้านพักต่างอากาศหรือว่าบ้านสวนหรือว่าจะซื้อเก็บได้เลย สาธารณูปโภคพร้อม หลักหมุดมีครบทุกจุดทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ ส่วนน้ำประปานะคะ เราต่อเข้าให้แต่ละแปลงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดจะขุดบ่อบาดาลนะคะ ขุดความลึกของบ่อบาดาลอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรค่ะ ถ้าจะขุดเจอน้ำนะคะ แถวนี้ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านไหลค่อนข้างแรงเลยค่ะ ต่อไว้ให้ครบทุกแปลงเลย นี่ ดินในที่ดินก็เป็นดินดำนะคะ มีปลูกต้นไม้ต้นพยุงไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะในที่ดิน เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประตูรั้วพร้อมเลยค่ะ ที่ดินเราอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี การเดินทางก็สะดวกสบาย ห่างจากโรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะ ตัวอำเภอบ้านโป่งอยู่ที่ 24 กิโลเมตรค่ะ มองเห็นทิวภูเขาด้วยนะคะ ด้านหน้าของที่ดินเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ วิวดีมากนะคะ แถวนี้บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ บริเวณรอบๆที่ดินเราก็เป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านกันค่ะ ส่วนด้านข้างของเพื่อนบ้านของที่ดินของเรานะคะ ก็เริ่มมาขุดบ่อน้ำถมที่กันแล้วนะคะ เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายเท่านั้น เนื้อที่แต่ละแปลงนะคะอยู่ที่ 2 ไร่ค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ด้านหน้าล้อมรั้วคาวบอย ส่วนด้านข้างก็รั้วลวดหนาม ส่วนแปลงตรงนี้ก็เพื่อนบ้านเริ่มมาปรับที่ดิน ถมที่ดินขุดบ่อน้ำเพื่อจะสร้างบ้านพักตากอากาศกันแล้วค่ะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายเท่านั้น อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 1,290,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมสูงของที่ดินเรานะคะ นี่ค่ะ เป็นวิดีโอมุมสูงแต่ละแปลงนะคะ ก็จะล้อมรั้วไว้แล้ว เพื่อนบ้านบริเวณรอบๆ ก็ทำสวนทำการเกษตรปลูกต้นไม้กันค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ